สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับ เค เจ ปลื้มกันอีกแล้วนะคะ โอ้โหจิโร่
ไงเจ๊ถ่ายคลิปอีกแล้วเหรอ แล้วเจ๊ไปกินผลปีศาจอะไรมาเนี่ย
ฉันไปกินผลที่ชื่อว่าเซบราเซบรามา ดูดิ ฉันไปกินอะไรมา ฉันไปกินผลที่ผิดพลาดของไคโดมาไง แล้วฉันเลยกลายเป็นม้าลายสาวแสนสวยเนี่ย และแกไปกินอะไรมา ทำไมถึงพูดได้ และทำไม ทำไมมัน บึกๆอย่างนี้วะ
ผมแอบไปกินผลผลอะไรนะอ้อฮิโตะฮิโตะไงล่ะ ที่เป็นผลปีศาจมนุษย์มาน่ะเจ๊ เป็นไง หล่อขึ้นไหม
อ่ะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวฉันอาจจะคุยกับเหล่าแฟนๆคลับ One Piece ที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็มาดูคลิปของฉันนะ คุณเคยมีความฝันไหม แล้วคุณก็ไม่กล้าที่จะทำมัน เคยไหมที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น แต่ก็ไม่เคยทำได้ จงดูหมวกฟาง Luffy เป็นตัวอย่างท่านผู้ชม เขามีทั้งความกล้า ความที่ไม่กลัวเวลาเขามีเป้าหมายที่จะทำและเขาก็ทำให้มันสำเร็จ ที่จะเป็นราชาโจรสลัดทั้งๆที่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะได้เป็นหรือเปล่า เป็นไงล่ะพวกหล่อน อายหมวกฟาง Luffy นะ ไม่ต้องห่วง ฉันก็อายเหมือนกันเพราะฉันยังทำอะไรไม่สำเร็จเลย
เฮ้ยถ้าเรามีความกล้ามากกว่านี้แล้วก็ เราก็จะได้เห็นเจ๊อาบน้ำแล้วแท้ๆ
ดังนั้นฉันจะมาพิชิตความดินพอกหางหมูของตัวเองนะท่านผู้ชม โดยการ complete this piece of art เพื่อที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเนี้ยให้มันดูอลังการเลิศสแมนตันไปเลยทุกคน รวมทั้งเรายังมีกิจกรรมท้ายคลิปนะคะ อย่าเพิ่งสกิปนะ อยู่ด้วยกันไปก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยเราจะเข้าสู่ช่วง นี่ก็คือภาพ Luffy ของเรานะคะท่านผู้ชม บอกเลยว่ามัน มันยังไม่เสร็จอะตั้งแต่เมื่อกี่ปีแล้วอะสองถึงสามปีภาพยังไม่เสร็จอะทุกคน นั่นแหละทุกคนคือปื้มเป็นคนดินพอกหางหมูมาก จนดองมาถึงปี สองพันยี่สิบอะคิดดูสิ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งทุกคนอย่ามองพื้นนะ เห็นเป็นสีขาวไม่ใช่ขี้นกนะ มันคือสีบ้านที่มันอยู่บนพื้นไม้แล้วปื้มไม่ได้ขูดออกนะคะ มันเป็นสีทาบ้านแล้วมันออกไม่ได้ออกยากมาก แล้วก็เลยแบบไม่เป็นไร มันดูอาร์ติสดี แต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะดูเหมือนขี้นก แต่มันไม่ใช่ขี้นกนะทุกคน มันไม่ใช่ขี้นก มาเข้าสู่ช่วงตอบคำถาม One Piece ใครที่ไม่ได้ดู One Piece ไม่เป็นไรนะคะ ดูปลื้มวาดภาพไปก่อนได้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใครคือสมาชิกคนที่สี่ของกลุ่มหมวกฟาง คำถามนี้จะต้องรัดกุมหน่อย ว่าจะนับสมาชิกที่เข้าร่วมกลุ่มเนี่ยจะต้องเป็น officially join แปลว่าการเข้าร่วมแบบเป็นทางการ คือการที่ทั้งสองฝ่ายนั้นยินยอม คนที่หนึ่ง อุซป คนที่สอง นามิ คนที่สาม ซันจิ ใครคือสมาชิกคนที่สี่ของกลุ่มหมวกฟาง ให้เวลาคุณสิบวิค่ะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สอง นามินั่นเองค่ะ นามิคือสมาชิกหมวกฟางคนที่สี่นะคะ ให้ปลื้มไล่เรียงกันก่อน Luffy เนี่ยเขาเป็นกัปตันเขาจะไม่นับว่าเป็นลูกเรือนะคะ ดังนั้นเขาจะเริ่มที่หมายเลขศูนย์ คนที่หนึ่งก็คือโซโล คนที่สองอุซป คนที่สามซันจิ และคนที่สี่ก็คือนามิของเรานั่นเองค่ะ นามิเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาตกลงว่าเขาจะร่วมมือกันเท่านั้น ร่วมมือก็คือติดมาด้วย จนกระทั่งจัดการอาลองลงได้นะคะ จึงเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการ นี่แหละค่ะ ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คำถามข้อที่สอง มันมีประโยคนึงที่ถูกเอ่ยขึ้นมา ความฝันของคนเราน่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก ใครที่เป็นคนพูดประโยคนี้ หนึ่ง Luffy สอง แชงคูส สาม หนวดดำ ให้เวลาคุณสิบวิค่ะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
คำตอบที่ถูกต้อง หนวดดำค่ะ
เฮ้ย อะไร ความฝันของคนเรานะไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
คำถามข้อที่สาม เปลวไฟสีฟ้าของมาโก้มีพลังที่สามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง สร้างผลกระทบความเสียหายได้จากความร้อนที่ออกมา สอง เอาไว้ป้องกันการโจมตีและรักษาเยียวยา สาม เอาไว้ล่องหน
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สอง ค่ะ เอาไว้ป้องกันการโจมตีและรักษาเยียวยา คำถามข้อที่สี่ ชอปเปอร์กินผลที่ชื่อว่าอะไรเข้าไป หนึ่ง ฮิโตะฮิโตะ สอง อิโตะอิโตะ สาม ฮิเอะฮิเอะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
คำตอบที่ถูกต้องผลฮิโตะฮิโตะนะคะ เป็นผลโมเดลมนุษย์ค่ะ คำถามข้อที่ห้า ลุงตู่ เอ้ย ลุงอาคาอินุของเราเนี่ย เคยสู้กับอาโอคิยิที่เกาะพังฮาศาสตร์ พวกลุงลุงเขาเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ จนการต่อสู้สิ้นสุด หนึ่ง ห้าวัน สอง สิบวัน สาม หนึ่งสัปดาห์
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สิบ วันนะคะ ที่พวกลุงลุงแกใช้เวลาในการต่อสู้ที่เกาะพังฮาศาสตร์
เป็นไงล่ะเหล่าแฟนๆ One Piece ทั้งหลาย rework งานหรือว่าทำให้มันเสร็จภายใน หนึ่ง วันถึงสองวันเนี่ย แล้วปื้มเนี่ยไม่ได้จับงานวาดสีอะคริลิกมานานมาก ประมาณเป็นปีเลยแล้วเพิ่งมาจับใช่ คือมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า challenge สำหรับปื้มมากๆ แล้วก็ คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ เราก็ทำมันสำเร็จอะคือเรามีเป้าหมายอะทุกคน เราเอา inspiration มาจากตัวละครใน One Piece อย่างเงี้ยที่เขามีเป้าหมายอะไรแล้วเขาต้องทำให้มันสำเร็จอะเอามา adapt กับตัวเองปึ้มก็ทำมันสำเร็จเว้ย ดังนั้นท่านผู้ชมลองนำพวกสิ่งดีๆ หรือสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยมา adapt กับตัวเองและใช้ในชีวิตประจำวันปึ้มเชื่อว่าชีวิตของเราเนี่ยจะดีขึ้นมาก ตัดมาสู่ช่วงแจกของรางวัลกิจกรรม One Piece นั่นเองตะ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 กติกาอย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนใครที่อยากจะได้ของรางวัลเนี่ย คุณต้องอ่านคำบรรยายที่อยู่ข้างล่างนี่ ทุกคลิปของปื้มจะแตกต่างกันไป แต่คลิปนี้จะเป็นกติกานะคะ อ่านให้ครบก่อนอืมคนที่อยากชิงของรางวัล จะต้องเขียนใต้คอมเมนต์ว่าคุณอยากกินผลไม้ปีศาจอะไรในวันพีซเมื่อคุณกินผลปีศาจชนิดนี้ไป คุณคิดว่าคุณจะเอาไปใช้ทำอะไร ในโลกของความเป็นจริงนี้ปลื้มและจีโร่จะอ่านทุกคอมเมนต์และเราจะเลือกแค่สามคอมเมนต์เท่านั้น ก็คือสามผู้ชนะนั่นเอง คอมเมนต์สามคอมเมนต์เนี่ยต้องโดนใจปลื้มและจีโร่มากๆ คนที่ได้รางวัล คุณสามารถเลือกไซส์และลายเสื้อวันพีซไปได้คนละหนึ่งชุด และเราจะตัดสินผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ภายในสี่วันนั่นเอง หลังจากที่ปลื้มโพสต์คลิปนี้ไป และผู้ที่ชนะจะต้องมารายงานตัวใต้คอมเมนต์ของปลื้มเมื่อปลื้มประกาศแล้วคุณมีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง ให้มารายงานตัว ถ้าคุณไม่มารายงานตัวภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ปลื้มประกาศชื่อไป จะถือว่าเป็นโมฆะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือปลื้มจะเลือกหาผู้ชนะคนใหม่มาแทนที่นะคะ อันนี้กติกานะคะง่ายๆเลย ขอแค่คุณเช็คว่าชื่อของคุณได้ถูกประกาศหรือยัง เราจะมีแคตตาล็อก นี่คุณสามารถเลือกไซส์และเลือกลายได้ตามที่คุณชอบอย่างละหนึ่งตัว นั่นแหละท่านผู้ชมทั้งหลาย อย่าลืมทำตามกติกา หรือถ้าคุณไม่ได้มาเพื่อที่จะร่วมแต่คุณมาแค่ดูคลิป และก็ความ entertain ของพวกเรา ความคิดสร้างสรรค์ความเฮฮาความเกาและสาระทุกอย่างจะอยู่ในคลิป ที่ช่อง
เค เจ ปื้มมมม มินิ
ถ้าใครยังสงสัยเสียงหล่อๆของจีโร่ของปื้มนะ ให้เอาหูมาใกล้ๆนี่ มานี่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  เดี๋ยวบอกให้ว่าเป็นใคร ไม่บอก <laughs> โอเค ตัดจบค่ะ อยู่ด้วยกันไปก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยเราจะเข้าสู่ช่วง ไอจีโร่ เสียงดัง อืม อู้ จีโร่กลายเป็นกระต่ายแล้ว จีโร่กลายเป็นกระต่ายแล้วอ่ะโอ้โนโน โอ้ดูจีโร่นี่โนโนโน อันยา อันยาญาญา จีโร่โนโน ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะทุกคน
ปล่อยจิโร่สู่ธรรมชาติ